ครับ ครับขอบคุณครับ ครับครับ อมแอววะ หนึ่งแอวใหญ่สองคือผาบถึงสั่น
คณะผู้ตรวจราชการ และก็คณะของสกลนครเขตหนึ่งครับ ท่านวิระสันติปทุมพลปศุสัตว์เขตสี่ครับ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตห้าครับ งานพระราชดำริและกิจกรรมพิเศษครับ นายณัฐพลแป้น ประมาณนี้นะครับ
ยาพรหมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้ชีวิตชุมชน และวัดที่สวยงาม เป็นแหล่งผลิต และประชาชนชาวสกลนครได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ
สกลนคร ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ จากการรายงาน หรือให้เกษตรกรยืมเลี้ยงเพื่อการผลิต และมอบเป็นกรรมสิทธิ์แก่เกษตรกรที่ปฏิบัติตามระเบียบของกรมปศุสัตว์
อาจารย์ดรเสนออัศวนันตารัชกรนะครับนายประจักษ์พงศ์คำศรีบุญนะครับดรพิมานนะครับเมืองสกลนครครับนายศักดิ์ชัย ศรีเฉลานะครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดที่ด้านหน้าห้องนะครับ
และแขกผู้มีเกียรติ คณะผู้ติดตามนะครับก็เป็นตัวแทนสามสิบตัวแล้วก็ มอบ หลังจาก จัดแสดงที่บริเวณ สนาม ก็ประสบกับอุทกภัยด้วยเพราะฉะนั้นหญ้าพระราชทานนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปช่วยเหลือในการบรรเทาความเดือดร้อนทำกับคณะที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เรียนพลทางกรมทางจากท่านประจังหวัดมานะครับกับปศุสัตว์นะครับก็ปริมาณเยอะทีเดียวซึ่งวันนี้เราก็